องค์กรดีเด่น สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลำดับที่หนึ่ง บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน บริษัทผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องอุปโภคบริโภคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศมาเป็นเวลากว่า แปดสิบ ปี บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจอยู่บนพื้นฐานของคุณธรรมและจริยธรรม และคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคมในทุกมิติ โดยได้ริเริ่มโครงการเพื่อสังคมในหลายๆด้าน อาทิ หนึ่ง โครงการซื่อสัตย์เพื่อชาติ โดยการจัดทำวิดีโอคลิปเรื่องความดีและความซื่อสัตย์เผยแพร่ในช่องทางต่างๆ สอง โครงการสหพัฒน์ให้น้อง โดยมีการทำกิจกรรมในโรงเรียนระดับประถมศึกษาทั่วประเทศ เป็นเวลากว่า เจ็ด ปี รวมกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ โรงเรียน สาม โครงการสหพัฒน์แอดมิชชั่น โครงการทบทวนความรู้สู่มหาวิทยาลัยกับสหพัฒน์เพื่อทบทวนความรู้ให้นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่เตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยฟรี โดยจัดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี สี่ มอบเงินบริจาคให้แก่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เป็นจำนวนเงิน ห้าสิบ ล้านบาท ดังนั้น บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน จึงสมควรได้รับการประกาศเกียรติคุณเป็น องค์กรดีเด่น สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลำดับที่สอง บริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัด ผู้นำด้านอุตสาหกรรมการเกษตรและแปรรูปอาหาร ที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน บริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัด มีการจัดกิจกรรมเพื่อสังคมมาอย่างต่อเนื่อง อาทิ หนึ่ง มอบทุนการศึกษาแก่สถานศึกษา เจ็ดร้อยห้าสิบ แห่งทั่วประเทศต่อเนื่องมากว่า สิบสาม ปี เป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท สอง มอบทุนสนับสนุนกองทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ เป็นจำนวนเงิน สามสิบสอง ล้านบาท สาม จัดทำรายการบุญไม่จำกัดมาเป็นเวลากว่า สิบเอ็ด ปี ช่วยเหลือคนทั่วประเทศกว่า สามพัน ครอบครัว เป็นจำนวนเงิน หกสิบหก ล้านบาท สี่ สร้างและพัฒนาพื้นที่ภายในวัดกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แห่ง เป็นจำนวนเงิน แปดสิบ ล้านบาท ดังนั้น บริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัด จึงสมควรได้รับการประกาศเกียรติคุณเป็น องค์กรดีเด่น สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ลำดับที่สาม บริษัทไซโจเดนกิอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทเครื่องปรับอากาศสัญชาติไทย ที่มุ่งสร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยีล้ำสมัย บริษัทไซโจเดนกิอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด มุ่งสร้างนวัตกรรมเพื่อสุขภาพ โดยมีการพัฒนาแผ่นฟอกอากาศพิเศษที่ศึกษาวิจัยมากกว่า สิบ ปี และได้ช่วยเหลือสังคมในการพัฒนาระบบแลกเปลี่ยนอากาศภายในคลินิกทันตกรรม เพื่อช่วยแก้ปัญหาในช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้เชื้อโรคต่างๆ ที่ลอยอยู่ในอากาศลดลง และลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดแก่ทันตแพทย์ บุคลากรที่เกี่ยวข้อง รวมถึงผู้ป่วยที่เข้ามาใช้บริการภายในคลินิกทันตกรรมอีกด้วย ดังนั้น บริษัทไซโจเดนกิอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด จึงสมควรได้รับการประกาศเกียรติคุณเป็น องค์กรดีเด่น สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก